สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทยสักนิดนึงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของพระพี่นาง สุพรรณกัลยานะครับ พระพี่นางในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็สมเด็จพระเอกาทศรถในยุคที่ กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้กับพม่าครั้งที่หนึ่งในช่วงนั้นเราคงได้ ดูจากหนังพระนเรศวรหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็จะเห็นบทบาทของ พระพี่นาง กัลยากันนะครับสุพรรณกัลยานะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ ทางวัดลาดสิงห์ที่สามชุกสุพรรณบุรีนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยได้จัดสร้างเหรียญของเนี่ยนะพระสุพรรณกัลยาขึ้นมานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระไหล่เงินนะเหรียญนี้ผมเห็นเขามีหลายเนื้อนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็ จะเป็นรูปพระบรม ราชานุสาวรีย์เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นพระพี่นางสุพรรณกัลยาแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรแล้วก็สมเด็จพระเอกาทศรถทั้งสามพระองค์อยู่ร่วมกันนะครับ ข้อความเนี่ยก็จะมีบอกไว้นะครับเดี๋ยวเราลองมาลงกล้องดูสักนิดนึงนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็เขียนว่าพระบรมรูปนะครับพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับอ่าแล้วก็สมเด็จพระ เอกาทศรถนะครับ ผู้ที่จัดสร้างก็คือ วัดลาดสิงห์นะครับ อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะ เหรียญก็ออกแบบด้านหน้าได้สวยงามนะครับแกะเป็นรูปครึ่งองค์ของ พระสุพรรณกัลยาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นเหรียญรูปไข่ที่ไม่มีห่วงหูเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์อีกท่านหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่ามีความรู้คุณแผ่นดินแล้วก็ยอมสละตัวเองนะครับเพื่อทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินในยุคนั้นนะครับแล้วก็ได้รับความเคารพนับถือต่อมาจนถึงคนรุ่นรุ่นหลังนะครับ เนี่ยนะครับแล้วในปีสี่หนึ่งวัดลาดสิงห์ก็ทำเหรียญนี้ออกมาก็ถือว่าแกะบล็อกได้สวยเลยนะครับ เนี่ยนะด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็เป็นทั้งสามพระองค์นะครับที่เป็นพี่น้องกันนะอยู่ร่วมกันนะครับ ซึ่งตอนหลัง สมเด็จพระนเรศวรท่านก็ได้มากอบกู้เอกราชกลับมาให้กับ กรุงศรีอยุธยาได้แล้วก็ ให้เรามีเอกราชสืบมานานหลายร้อยปีจนมาเสียกรุงในครั้งที่สองในปี สองพันสามร้อยสิบ นั่นนะฮะ เดี๋ยวเราลงกล้องกันเลยละครับเพื่อน อ่า เนี่ยนะครับด้านหน้าก็จะเป็น ภาพของพระองค์ท่านรวบผมนะพระเกศานะครับแล้วก็มี อ่าเนี่ยนะครับเครื่องทรงบน พระเศียรอย่างนี้นะครับ แกะบล็อกได้ละเอียดสวยงามเลยนะครับนี่ใบหน้าพระองค์ก็งดงามนะ เมตตาต่างๆนะครับขอใช้คำสามัญนะครับเพื่อนนะง่ายๆนะครับ อ่านี่นะครับ แกะบล็อกที่สวยนะครับผมยาวลงมานะครับแล้วก็ นี่นะครับมีสร้อยพระสอนะอ่าอยู่ในชุดแบบคลุมๆอย่างเงี้ยนะครับ ด้านล่างสุดนะครับก็จะมีข้อความบรรยายว่า พระสุพรรณนะครับ กัลยาแบบนี้นะครับ นะครับอ่า สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับเนี่ยนะครับพศที่จะสร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นรูปของ ทั้งสามพระองค์อยู่ร่วมกันนะครับอ่าเป็นพระสุพรรณกัลยานะครับ อยู่ตรงกลางนะอ่าแล้วก็มี ผมไม่แน่ใจว่าซ้ายหรือขวาเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับแล้วก็เป็นสมเด็จพระเอกาทศรถนะครับอ่าเดี๋ยวดูซ้ายมือของเราก่อนนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมาตรงกลางนะครับแล้วก็อีกพระองค์นะครับยืนอยู่นะครับพระสุพรรณกัลยาก็นั่งอยู่นะครับ บนโขดหินนะครับ ข้อความที่บรรยายนะครับก็จะเขียนว่า พระบรมรูป พระสุพรรณกัลยา สมเด็จ พระนเรศวรนะครับมหาราชนะสมเด็จพระนเรศวรท่านเป็นมหาราชองค์หนึ่งของเมืองไทยนะครับเพราะพระองค์กอบกู้แผ่นดินได้นะครับ สมเด็จพระเอกาทศรถนะครับเนี่ยนะครับ วัดที่สร้างก็คือวัดเนี่ยนะครับวัดลาดสิงห์อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวเรามาดู รอยขอบตัดนะครับขอบตัดก็จะเป็นตัดฉีกแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับครึ่งๆนะเพื่อนๆนี่ขวามือนะครับ อ่าเนี่ยนะ ซ้ายมือนะครับก็ อ่าเนี่ยนะครับ ก็จะตัดฉีกเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงหกนาฬิกา หกนาฬิกานะครับ อ่าก็จะตัดฉีกเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับไม่ค่อยจะเห็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับพระองค์ท่านเท่าไหร่นะครับพอเห็นแล้วผมก็เลย บูชามานะครับ เพื่อการสะสมไว้นะครับสวยงามดีนะเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนมีโอกาสเจอนะผมรู้สึกว่ามีหลายเนื้อมากๆนะครับในการจัดสร้างนะมีทั้งทองแดงมีทั้งทำเป็นสามกษัตริย์หรืออะไรเงี้ยนะแต่อันนี้ออกเป็นสีเงินนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึงครับดูเรียบๆหรูๆดีนะครับ โอเควันนี้ก็สั้นๆกับเหรียญของพระสุพรรณกัลยานะครับที่จัดสร้างโดยวัดลาดสิงห์สุพรรณบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับด้านหลังก็จะมีพระองค์ทั้งสามพี่น้องพระสุพรรณกัลยาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็สมเด็จพระเอกาทศรถอยู่ร่วมกันนะครับอ่า นะครับถ้ามีโอกาสเจอก็ลองสะสมดูนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับสั้นๆสำหรับเหรียญนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับเพื่อนๆสวัสดีครับ